ดูขึ้นมาเฮ้ยผมไม่เคยทำอะไรที่มันเป็นอย่างนี้เลย ออกแล้วออกแล้ว สวัสดีครับแล้วก็พบกับ Marcus Channel อีกครั้งนะครับผมแล้ววันนี้ผมก็จะมาพร้อมกับเครื่องมือหรือแบบ item พิเศษพิเศษชิ้นนึงเลยจะมาฝากเพื่อนๆและจะมาทำให้ดูนะก็คือเจ้านี่เลยครับผม ตัวนี้มันคืออะไรงงใช่ไหมครับผมตัวนี้มันคือเครื่องดูดสิวเสี้ยนเว้ยคือผมไปเจอไอ้เจ้านี่เนี่ยมาผ่านพวก YouTube Facebook อะไรอย่างเงี้ยคือเขาทำให้ดูผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยอยากทำมั่งมันดีว่ะอะไรอย่างเงี้ยอยากจะลองมาดูดมั่งคือผมเป็นคนที่แบบเป็นคนไม่ค่อยได้ดูแลหน้าตัวเองนะครับลอกสิวเสี้ยนอะไรก็ไม่เคยทำไม่เคยอะไรเลยอยากจะมาทำครั้งแรกในคลิปนี้เลยครับผมตัวนี้มันก็มีขายอยู่ตาม Shopee ตาม Lazada ด้วยนะครับที่ผมได้มาผมซื้อจาก Shopee ส่วนใหญ่มันจะราคาประมาณ 1,600 แต่ที่ผมได้เนี่ยมันประมาณ 1,100 วันนี้จะมาลองใช้ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเป็นยังไงครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันก่อนเลยนะครับถุงซีลออกแล้วนะเปิดกล่องมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่คือตัวเครื่องนะครับเครื่องก็จะเป็นอย่างนี้เฮ้ยมันมีกล้องมาด้วยนะก็คือเวลาที่เราดูดสิวเสี้ยนไปเนี่ยเราจะเห็นผ่านกล้องเลยคือมันสุดยอดมากๆมันเราจะได้เห็นถึงแบบเอ้ยรูขุมขนแล้วเป็นยังไงตอนนี้มันก็จะมีสายที่เราจะต่อกับโทรศัพท์มาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองใช้กันดูเลยเว้ยผมก็ได้เชื่อมต่อกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยผมใช้สายชาร์จของตัว iPhone นะครับมาเชื่อมต่อระหว่างตัวเจ้าเครื่องนี้แล้วก็ตัว iPhone ของผมนะครับเพราะว่าสายที่เขาแถมให้มากับเครื่องเนี่ยมันจะเป็น USB to Type C นะครับใช้สายชาร์จ iPhone ได้เลยนะครับและตัวเครื่องเนี่ยมันจะมีความแรงถึง3ระดับก็กดที่ปุ่ม power ที่เราใช้เปิดปิดนี่แหละครับแล้วก็นี่จะเป็นระดับแรงสุดเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับเนี่ยเวลาเราใช้เราก็ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อ Good-time จะมีให้ดาวน์โหลดทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับเริ่มแล้วครับโหเห็นโคตรชัดรูขุมขนโคตรชัดเลย นะครับลองตรงจมูกก่อนนะโอ้โหนี่รูขุมขนแล้วเหรอ โอ้ดูดโอ้ดูดเขาจะบอกว่าแต่ละที่โคตรชัดน่าเกลียดมาก โอ้เขาบอกอย่าเกิน2วินะครับเราต้องเคลื่อนที่โอ้โหคือมันดูดหนักมากครับโอ้พระเจ้าโอ้โอ้ดูขึ้นมาเฮ้ยผมไม่เคยทำอะไรที่มันเป็นอย่างนี้เลย ออกแล้วออกแล้ว โอ้โอ้โอ้ โอ้โห มันมากคือใครเคยมีอารมณ์แบบบีบสิวไหม <laughs> รีดสิวบีบสิวอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห บุยน่าเกลียดอ่ะโอ้ โห เห็นสิวเสี้ยนตัวเองแล้วจะอ้วกเดี๋ยวจะลองดูตรงแก้มนะครับว่าเป็นยังไง โอ้ โอ้โห โหสิวเราเนี่ย โอ้ฝั่งนี้มั่งฝั่งซ้ายโอ้โห น่าเกลียดว่ะเฮ้ยเป็นรอยเลยอะเฮ้ยแดงคือสิวเสี้ยนคนเรานี่มันเยอะนะครับไม่เคยรู้มาก่อนเลย โอ้โหแถวนี้เยอะแถวนี้เยอะโอ้โห อ้ายน่าเกลียดมาก น่ากลัววันนี้ โอ้โหตรงนี้ใต้ปากใต้ปากอะไรวะเนี่ยโอ้โห น่าเกลียดอ่ะโอ้โหอะไรวะเนี่ยลองดูใต้จมูกมั้งนะครับโอ้ยเจ็บปากโอ้ยดูดโอ้ย โอ้เฮียหน้าแดงหมดแล้วว่าจะออกไปใช้ชีวิตยังไงวะเนี่ยเฮ้ยมันดูดแรงจริงอ่ะคือต้องไปหามาใช้นะครับสำหรับคนที่ต้องการกำจัดสิวเสี้ยนมันดูดดีจริงดูดออกจริง คลิปนี้อายก็อายนะครับโหหน้าตัวเองโอ้โหอย่างกับน้ำมันทอดเอาไปทอดที่กระทะได้เลยอ่ะ บนคิ้วนะครับบนคิ้วตรงนี้สิวเสี้ยนจะไม่ค่อยเยอะ อันนี้มาคิ้วแล้วเฮ้ยตรงคิ้วก็มีว่ะ โอ้โหคิ้วมีสิวโอ้โห เฮ้ยไม่เคยคิดเลย นี่ตรงคางนะครับตรงหนวดตรงเคราอ่ะโอ้โหสิว พระเจ้า มันควรอีกรอบ โอ้โหเหลือเชื่อคางกลู ออกมาตามขนหนวดขนเคราเลย โอ้โห สิวเสี้ยนขอแนะนำนะครับว่าอย่าดูคลิปนี้ก่อนกินข้าวนะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งดูหลังกินข้าวเสร็จกระทันหันนะอาจจะอ้วกได้ โอ้โหจมูก เงื้อเงื้อออก ก็สำหรับวันนี้นะครับหลังจากที่ผมได้ทดลองใช้ไอ้เจ้าเครื่องนี้ไอ้ Good-time Beauty อะไรเนี่ยมันก็สรุปได้ว่าเฮ้ยมันดีนะมันดูดได้จริงมันแรงจริงนะครับมันมีด้วยกันถึง3เบอร์ตรงนี้ให้เรากดปุ่ม power กด1ครั้งก็จะขึ้นเบอร์1กด2ครั้งขึ้นเป็นเบอร์2เบอร์3ไปนะครับก็คือถ้าใครที่ไม่ต้องการความแรงขนาดนี้ก็ใช้เบอร์1เบอร์2ไปแต่ว่าผมเนี่ยต้องการแบบให้มันแรงให้มันถึงใจให้มันออกอ่ะผมก็ใช้เบอร์3แล้วก็ถ้าต้องอยากจะทำให้มันถูกวิธีออกเยอะๆจริงๆเนี่ย เราอาจจะแบบใช้สำลีนะครับที่จุ่มตัวน้ำอุ่นน้ำร้อนมาก่อนแล้วให้รูขุมขนมันเปิดแต่ว่าวันนี้ผมทำสดๆเลยไม่ได้เปิดรูขุมขนมาก่อนนะครับก็มันก็ออกอ่ะมันก็แรงจริงนะครับแต่เราพยายามอย่าค้างไว้ที่เดิมเกิน2วินาทีนะครับเนี่ยหน้ามันก็จะแดงอย่างเงี้ยแต่บางทีมันก็ต้องค้างไว้หน่อยมันกำลังจะออกกำลังจะออกอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบไปช้าๆไปช้าๆอยากให้มันออกคือสรุปออกจริงแล้วมันมากสนุกมากเพราะเห็นในกล้องด้วยเฮ้ยมันได้เห็นรูขุมขนเลยจริงๆด้วยเว้ยคือคุ้มมากเครื่องนี้นะผมซื้อมาในราคารวมจัดส่งเนี่ยไม่ถึง 1,100 บาทนะครับมันเฮ้ยมันคุ้มมากอ่ะอยากให้ทุกคนแบบลองแบบหามาเล่นลองหามาทำกันดูนะครับสำหรับคนที่ต้องการกำจัดสิวเสี้ยนออกจริงอะไรจริงดีครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็มาแชร์เพียงเท่านี้ลาไปก่อนขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับ
ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปถัดไปและเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ